คุยโขมงข่าวเช้า
ค่ะช่วงคนดลใจวันนี้นะคะ จะพาไปชมชีวิตของพี่โต้ชีริก หรือพี่ติ๊กชีโร่นั่นเองค่ะ
ที่เห็นเมื่อกี้นะโฆษณานะฮะ
ใช่เมื่อกี้นะคะก็เป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จทางสายดนตรีด้วยนะคะ
ครับ
พูดถึงศิลปะงานเขาเองก็
ยอดเยี่ยมแต่ว่าในอดีตเคยเป็นหนี้ถึง10
ชอบยอดเยี่ยมเหมือนกัน
ล้านนะฮะผ่านช่วงเวลาวิกฤตเหล่านั้นมาได้ยังไงไปติดตามมาเลยครับ
ค่ะ
ทุกย่างก้าวแห่งความสำเร็จไม่ได้มาเพราะโชคช่วย ต้องมีองค์ประกอบหลายอย่าง ทั้งความวิริยะอุตสาหะ ฝึกฝนอดทน ตั้งเป้าหมายชีวิตชัดเจน และลงมือทำให้สำเร็จ ติ๊กชีโร่ศิลปินอารมณ์ดีมากความสามารถ บอกเล่าแง่มุมชีวิตให้ฟังว่า เติบโตในครอบครัวราชการ จึงถูกตั้งความหวังให้เป็นทนายความ แต่ด้วยความใฝ่ฝันที่อยากเป็นนักดนตรี และอยากเห็นวงดนตรีของไทยพัฒนาก้าวสู่ระดับสากล จึงมุ่งมั่นทำบทพิสูจน์นั้นให้เป็นจริง ทั้งประกวดวงดนตรี ฝีมือเข้าขั้นถูกทาบทามเป็น backup ในตำแหน่งมือกลองให้กับแจ้ดนุพลแก้วการ และเต๋อเรวัตพุทธินันท์ ก่อนฉายแววความสามารถและได้รับโอกาสขึ้นแท่นศิลปิน ระยะเวลากว่า 30 ปีที่อยู่ในวงการเพลง ฝ่าฟันอุปสรรคมานับไม่ถ้วน สิ่งสำคัญคือไม่หยุดพัฒนาตัวเอง และใช้เวลาอย่างคุ้มค่าไม่สูญเปล่า
การทำงาน หัวใจต้องมาก่อน และทุกครั้งที่ผม มุ่งมั่น ก็จะ มีความสุข มีความสุขยังไงเช่น เป็นนักดนตรีเนี่ย เหมือนทหารเหมือนตำรวจต้องมีวินัย วินัยคืออะไร คือการเตือนตัวเองอยู่เสมอ ให้มันฝึกมันซ้อม ตอนที่ผมฝึกซ้อมฝึกฝนเนี่ย บางครั้ง10 นาที20 นาที1 ชั่วโมงเนี่ยมันก็เบื่อมันก็เหนื่อยมันก็ยาก นะครับแต่เมื่อเรา มุ่งมั่น จาก1 ชั่วโมงเป็น2 ชั่วโมงจาก2 ชั่วโมงเป็น3 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเป็น4 ชั่วโมงเราจะรู้สึกได้เลยว่าเกิดความสุข ความสุขในการที่เราก้าวข้ามผ่านความเหนื่อยยาก
ปัจจุบันผันตัวมาทำธุรกิจเพลงครบวงจร พร้อมแบ่งปันประสบการณ์เมื่อครั้งเจอพิษเศรษฐกิจปี 40 เล่นงาน จนธุรกิจล้มคลืนเป็นหนี้นับ10 ล้านบาท เครื่องประดับเพชรพลอยเงินทองที่เคยเก็บสะสมจำต้องยอมขายทิ้งเพื่อนำเงินมาใช้หนี้ สิ่งที่ช่วยผ่านพ้นวิกฤตคือสติ และความสามัคคีในครอบครัว
เป็นแนวคิดวิธีการที่ทำให้เราเนี่ยผ่านมาได้ก็คือ เราเข้าใจปัญหาของมันนะฮะเราไม่สามารถที่แก้ปัญหาในทุกปัญหาได้ในเวลาเดียวกันผมจะเริ่มจากการคิด แล้วก็การตั้งสติก่อนนะครับว่า ปัญหามันเกิดจากอะไร แล้วเราก็เข้าไปจัดการกับปัญหานั้น ทีละเรื่องทีละเปราะสิ่งสำคัญก็คือว่า เราเนี่ย ไม่ได้เติบโตมาจากศูนย์ แต่เราเติบโตมาจากติดลบ นะครับเพราะฉะนั้นการที่คนเราเคยลำบากมา เมื่อมาเจออุปสรรค สิ่งที่เราเคยอดทนสิ่งที่เราเคยลำบากมานั้นจะเป็นเกราะป้องกันให้เราเนี่ย สามารถมีพลังในการก้าวเดินต่อไปได้
อีกหนึ่งบทบาทคือความมุ่งมั่นสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆให้กับวงการศิลปะจนกลายเป็นที่ยอมรับด้วยพลังแห่งการสร้างสรรค์งานศิลป์งานดนตรีที่ไม่หยุดนิ่งศิลปินอารมณ์ดีผู้นี้บอกว่าจะขอเดินหน้าทำงานดนตรีจนถึงลมหายใจสุดท้ายของชีวิตเพื่อรังสรรค์สิ่งดีๆฝากไว้ให้กับสังคม
จำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ได้ไหม
ครับใส่ชุดเป็นกอริลลาคิงคองอะไรสักอย่าง
ค่ะ
<laughs> ไม่
แต่ผมชอบนะเพราะนะครับ
มันไม่ได้เกี่ยวกับเพลงอะไรเลยนะ
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
อ่า อ่า
แหมนะแต่ว่าก็
นะครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นการสร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการดนตรีของเมืองไทยได้เป็นอย่างดีนะครับวันนี้